กดยากมากเช้านี้ <laughs> กดส่งของโลตัส เสร็จก็มาส่งของที่ วงเวียนบางเขน กดกดยากมากเลย กดไม่ติดเลยมาง่ายวับวับนี่ก็ปรับสเกลแล้วนะ กูละงงงง <laughs> หายวับวับเลยเนี่ยเพิ่งได้งานตอนเท่าไหร่เนี่ย เก้าโมงสี่สิบสี่คิดดู ตอนนี้มานั่งอยู่ตรงก่อน อ่าข้าวหมูแดงในจิวตรงเนี้ย เพราะว่าตอนสัก สิบเอ็ดโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ย ตรงเนี้ยจะออกดี แต่ก็จะเน้นเน้นแบบไม่ไกลแหละ ไปไม่ไกลแต่ว่า คือเน้นมากก็กดไม่ติด ก็ถือว่า อ่ะไปไหนก็ อ่ากดติดก็ไปหมดแล้วกันจบแค่นั้นแหละ โรมี่บางทีเน้นมากก็กดไม่ทัน เหมือนไลน์แมนอ่ะ เน้นมากก็กดไม่ทัน เดี๋ยวไปรับงานก่อนนะครับ <coughs> ได้อเมซอนเสนานิคมหนึ่งซอยสิบสอง ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย อันนี้รอบสาม ชาเขียวนมปั่น ส่งใกล้ๆ น่าจะได้สักรอบหนึ่ง เดี๋ยวรออาหารก่อนนะครับ กดยากเหมือนกันนะโรบินเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆ รอบสิบเอ็ดโมง โรบินบวกห้าบาท ตำมั่ว กูมาถูกปะวะ เมเจอร์ อืม เดี๋ยวก่อนนะ เออตำมั่วมันอยู่ข้างล่างเมื่อกี้นี่หว่า แล้วกูขึ้นมาทำไมวะ บางทีไม่ค่อยได้รับก็แบบงง ช่วงนี้คริสต์มาส งานกดยากเนาะไอ้แต่ปรับสเกลมาก็พอได้อยู่ ก็ไปหาวิธีการปรับสเกลกันนะ ใน ใน YouTube มีอยู่ครับ ทำกันสองคนก็ได้ไปซื้อสาย โอ ที จี มา เมื่อคืนใช้ อ่า Nova Nova ห้า ที ปรับสเกล Poco เอฟ สาม เดี๋ยว วิ่งโรบินก่อน เดี๋ยวบ่ายๆไปลองไลน์แมนดีกว่านะครับ เดี๋ยวรับงานก่อนนะครับตำมั่ว มา ได้ร้านอาหารเจ ดูซิว่าจะนานไหม มีพิซซ่าเจด้วย โอ้ ครับผม <coughs> มา ส่งลูกค้าเรียบร้อยในส่วนของ โรงพยาบาลวิภาวดีพอดีลูกค้าเขาน่าจะสั่งเป็นประจำแหละ เขาก็บอกว่าโทรมาเดี๋ยวน้องจอดมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมเพราะผมจอด เราจอดปุ๊บเราก็กดว่าถึงแล้วใช่ป่ะเขาก็รู้ว่าถึงแล้ว เขาน่าจะเขาน่าจะจอดรถรออยู่ที่ปั๊มแหละแล้วเขาก็นัดที่โรงพยาบาลวิภาวดี เขาบอกยืนรอตรงที่จอดมอเตอร์ไซค์แหละเดี๋ยวพี่วนรถมา วนมาปุ๊บก็ไดทูส่งเลยนี่แหละ ลูกค้าในฝันเลย ที่อยากให้ทุกออเดอร์แม่งเป็นแบบเนี้ย <laughs> แต่มันก็ไม่เป็นแบบนี้ <laughs> แต่ลูกค้าโรบินอ่ะก็ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ จะดีไม่ค่อยมีปัญหามีปัญหาน้อยมาก เพราะลูกค้ามันโดนเก็บตังค์ไปแล้วไง เออทำไม เขาก็ต้องไอ้นี่ไง ต้อง วางแผนต้องรู้ว่าเออส่วนน้อยน้อยจริงๆเจอเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่แบบลูกค้าไม่รับ รายงานใหม่ละกดตรงเนี้ยก็ต้องระวังโรงพยาบาลวิภาวดีเพราะว่าบางทีมันจะมีทุ่งสองห้องกับลาดยาวฝั่งนู้นมา ถ้ามันมาปุ๊บเนี่ยมันอาจจะทำให้เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นถ้าเรากด นะครับเดี๋ยวดูนี่ ร้าน ร้านยังไม่รับเลย ครัวสมคิดอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมโทรหาร้านค้าก่อนดีกว่านะครับ <coughs> งานถัดไปข้าวเหนียวหมูคุณรัตดา มอเกษตรแม่เจ้าแล้วผมอยู่ วิภาวดีสี่สิบสอง เรามาดูว่าแผนที่มันขึ้นเท่าไหร่ <laughs> สี่จุดเจ็ด กิโลจ้า โหดไหมล่ะ มีอย่างเดียวย้อน แต่ก็เสียเวลาอ๋อไม่ถึงหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าประตูสามตรงนี้ได้ แล้วก็ลัดไปตรงนี้ได้ไม่ถึงไม่ถึง แต่ก็ประมาณนั้นแหละเพราะว่าเนี่ย ระยะ ระยะของ ของโรบินมันคือตอนที่จะไปรับอาหารเนี่ยมันจะเป็นเส้นตรง นะครับ โอเคเดี๋ยวไปรับอาหารก่อนเดี๋ยวไม่ทันบ่ายโมง <coughs> ตกบ่ายก็เงียบทุกแอปอะเนาะ ก็มีไลน์ไม่ใช่ มีไลน์แบนก็พอจะเด้งอยู่ นะครับได้ไก่ทอดลาดพร้าว ส่งคอนโดไลท์ใกล้ๆตอนนี้ก็มากดที่โลตัสลาดพร้าวเหมือนเดิม โรบินก็เงียบอยู่นะครับ เดี๋ยวสลับกันนั่นน่ะสองแอปตอนนี้ก็มีโรบินกับไลน์แมน ส่วน Shopee ก็คงไว้ก่อนดูแล้ว เขาบ่นกันเงียบเงียบ พอได้ปุ๊บแล้วก็กดยืนยันนะครับแล้วก็ <coughs> ส่งไลน์แมนเมื่อกี้ก็ซอยไลน์แมนแหละแต่จอบนก็เป็น Robinhood พอ Robinhood เด้งมาปุ๊บเราก็ กด หลุดไปสองสามงานเพิ่งจะได้งานนี้ ร้าน ข้าวหอม ร้านนี้อยู่ตรงไอ้นี่ ตรงพหลยี่สิบสี่น่าจะส่งไม่ไกลมาก นะครับก็ตอนนี้ก็มีอะไรก็เอาหมดแหละยกเว้น Shopee ที่ยังไม่ได้เปิดเพราะว่ามัน มันมัน auto อะเนาะหรือว่ามันไอ้นั่นน่ะ เขี่ยอะไรอย่างเงี้ยเขี่ยก็เอาสองอันนี้ก่อน อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าคง ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่า อะไรหลายปัจจัยอะ ถ้าแอปเก่าแอปเดิมเช่นพวก ไลน์แมน Grab Robinhood อะไรอย่างเงี้ย Foodpanda เงียบ แสดงว่าแอปอื่นก็ ไม่น่ารอดหรอกมันก็ต้องเงียบเหมือนกันและแต่เงียบกว่าด้วยซ้ำเพราะว่า ลูกค้าบางท่านยังไม่รู้จัก นะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปรับอาหารร้านนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ วันนี้บอกเลยไม่ได้โรบินก็อาจจะแย่เหมือนกัน ตั้งนานนะ โรบินแปดเก้าสามสามครับผมขอบคุณครับ นี่ ข้าวปลาแกะกำลังฮิตเห็นปะ มี พริกน้ำปลา ไม่ได้โรบินก็อาจจะแย่เหมือนกัน นะครับ ยังไงก็ให้ทุกๆคนก็มีแอปไหนก็สมัครทิ้งเอาไว้ แล้วก็ มันจะช่วยเราตอนที่ บางแอปไม่มีงาน นะครับ นี่ก็ข้าวกล่องเดียวเห็นปะเอ้ยเขาก็ยังสั่งโรบินถูกไหม คือ สุดท้ายแล้วอ่ะถ้า Shopee ยังไม่ทำให้ลูกค้าเคยชินกับการสั่งแอปอ่ะ แล้วอยู่ดีก็ไปขึ้นนู่นขึ้นนี่เขาก็เขาก็ไม่สั่งอย่างอื่นกันดิถูกปะ ทางเลือกแม่งเยอะแยะ อ้าวชิบหายแล้วลืมถ่ายรูป มัวแต่คุย เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อนไปเอาอาหารมาส่งลูกค้าก่อนนะครับสวัสดีครับ ส่งลูกค้าพหลโยธินห้าสิบห้า กดงานตรงนี้ กด ขึ้นอนุสาวรีย์กดไม่ติด กดไม่ทัน แต่ขึ้นตลาดบางเขนกดทันแม่เจ้า แล้วดูดิ ต้มรสหมูมหานครอยู่วิภาหกสี่ เขาน่าจะรับอยู่ อ่ะ ไม่รับไง ต้องโทร บางที เจ้านี้บุญบุญ ไปรับไกลไง นี่อยู่ตรงนี้ ร้านอยู่ตรงนี้ ก็วิ่งนี่อ้อมนี่ ไปส่งท่าแล้ง อ่ะ ก็แถวบ้านแหละ ใกล้เคียงอยู่นะครับ โอเค วันนี้ก็ยังอย่างน้อยก็มี Robinhood มาช่วย เรื่องรายได้ซะหน่อยไม่งั้นแย่จริง คือคน คนที่วิ่ง อ่า แอปเดียวก็โอเคแหละ ก็คือเรา เราก็ไปวิ่งแอปอื่นนะเนาะ เขาก็อาจจะมีงานมากขึ้นนะเนาะ ก็ช่วยๆกันไปเนาะ ในยุคนี้สมัยนี้ แอปมันเยอะเหลือเกิน นะครับ เดี๋ยวลองดูซิว่าเขากดรับหรือยัง ยังไม่กด นะครับ เดี๋ยวผมโทรหาร้านก่อน นะครับ สวัสดีครับ <coughs> รอบสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ซูชิไม้และ มายาลาบ วันนี้ก็ Robinhood ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูงานกัน นะครับ Robinhood จะอยู่ที่ อ่า สิบสี่งาน รวมนี้เป็นสิบห้า ก็จะเป็นแปดร้อยนะครับ แล้วก็มีไลน์แมนอีกงานหนึ่งเป็น สี่สิบสองบาท ก็ประมาณสัก เกือบเก้าร้อยอ่ะ ก็มองแล้วมันก็ไม่ต่างเลย ShopeeFood อะไรเท่าไหร่ คือถ้ามันเงียบอ่ะ คือถ้ามันกลับมาเหมือนเดิมอ่ะ เดี๋ยวผมก็ไปวิ่ง เพราะว่าขี้เกียจกด ShopeeFood ก็คือวิ่งปุ๊บรับของส่งอะไรจบง่ายนะ แต่ถ้ามัน มันไอ้นี่อีก เดี๋ยวก็มากดเนี้ยเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องเราอย่างน้อยเราก็ต้องมีอย่างน้อยสักสามแอป ผมว่ากำลังดี แล้วแต่เลย แล้วแต่ถนัดเลย แล้วแต่ที่จะสมัครได้นะครับ เราไม่ซีเรียสเรื่องนี้ เราเป็นแค่ partner เดี๋ยวผมนั่งรอ อ่า อาหารตัวนี้ก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็จบอยู่ที่ประมาณเท่านี้ครับ สิบเท่าไหร่ สิบหกรอบ เพราะว่ารวมไลน์แมนอีกรอบหนึ่งก็เป็นสิบหก วิ่ง ShopeeFood ก็อยู่ประมาณสิบเจ็ดรอบประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณเก้าร้อยห้าสิบหรือพันหนึ่งประมาณนี้อะ แต่ ShopeeFood เนี่ยจะจบที่ ห้าโมงเย็น ห้าโมงครึ่ง ประมาณนี้ หรือหกโมง ถ้า ถ้าแบบ ช่วงกลางวันงานน้อยหน่อยเงี้ย ก็จะจบประมาณหกโมง ก็ประมาณสักเก้าร้อยห้าสิบ พันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ห่างจากนี้ เติมน้ำมันก็เนี่ยประมาณร้อยหนึ่ง ไม่เกินร้อยหรอก ถ้าไม่ได้วิ่งไกลมาก ถ้าวิ่งคุมโซนอ่ะ ไม่เกินร้อยแน่นอน สำหรับ Honda Click ของผมนะครับ โอเค นะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ทุกๆอย่างมันก็ มีการแข่งขันนะเนาะ เราก็ต้องปรับตัวกันไปนะครับ สวัสดีครับ